ไม่ไปนะคะ ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ครับผม
ต้องขอถ่ายใกล้ๆ
ไม่สนใจ ใบบุญมาแล้วนะครับ ใบบุญมาแล้ว ใบบุญมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ พี่นิกไม่สนใจอะไรเลยเหรอพี่นิก
ทำไมมัน อย่าเพิ่งปิด เดี๋ยว
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอหัวใจให้กับลุงหน่อยนะครับ ขอหัวใจให้
มันไม่น่า มันน่าจะออกนะงวดนี้ ไม่ออก
ให้ใบบุญก็ได้นะ ให้ลุงก็ได้นะครับผม ขอหัวใจให้หน่อย ขอหัวใจให้ลุงหน่อยนะครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ เข้าบ้านแล้วนะ
น้องใบบุญมาถึงบ้านแล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะ ส่งหัวใจมาด้วยนะครับ ส่งหัวใจมาแล้วมาด้วยนะ ง่ายๆ เลยนะ หนึ่งดวง หนึ่งดวง หนึ่งดวงนะ ขอหัวใจหนึ่งดวงนะครับ ขอหัวใจหนึ่งดวงนะครับ
ขอบคุณมากครับที่เข้ามากดไลค์ 514 ไลค์ครับ
ขอบคุณทุกท่าน
ฝันว่าลำ ฮ่าฮ่า ฝันว่าลำ ฮ่าฮ่า ปิ่นมนัส สุดหล่อสาวสวยมาแล้วครับผม คุณพรทิพย์
โอ้ พี่นิกตื่นแล้วนะพี่นิก <laughs> อ้าว ดูมาด ดูมาดพี่นิกนะฮะ ระหว่างรอ โอ้ย
นิกไง
พี่นิก
นั่งเฝ้าเลย
มาดอะไรของเจ้า
นิก
ดูมาดพี่นิกนะฮะ
จะคุมผมแล้ว
โอ้
กระดิกหาง ยิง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  กระดิกหาง
ลุงมาแล้วนะครับ ป้ามาแล้ว
ไอ้มะขามมันร้อง
โอ้ ป้ายังหน้าผ่องอยู่ หน้ายังสวยอยู่นะ ยังไม่ลบเครื่องสำอาง
ฮะ
โอ้ เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ น่ารักมาก
ป้ายังไม่ลบเครื่องสำอางนะ หน้ายังสวยผ่องอยู่เลย ไปถ่ายงานที่ ทีสกินมา
ดีใจมากนะคะ เห็นป้าแตน แต่ว่าหน้าก็สดใส
ป้าก็เข้าบ้านแล้วนะครับ
นิกกี้น่ารักครับ นิกกี้นั่งกระดิกหางดิ๊กดิ๊กดิ๊กอยู่ นิกกี้ฮะ
ว่างก็มาเที่ยวได้นะครับผม ที่ดราก้อนนะครับ ว่างมาเที่ยวเด้อ ดีใจกอดกอดกัน
พี่จิมมี่ ครับ ลุงพลเมื่อยบ่
นิกกี้น่ารักค่ะนะครับผม ชื่อนันนะ คุณพีเซล
มา
สวัสดีจ้าพี่ออส มารอน้องใบบุญด้วยนะครับผม ใช่ครับผม คุณละไมครับผม ครับ มารอน้องใบบุญนะ วันนี้แต่งชุดลายนะฮะ
มาแล้วนะครับ
แต่งชุดลายเสื้อเขียว
มาแล้วนะคะ เช็คความเรียบร้อยว่ามีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวรถยังไม่ได้เข้าบ้านอีกคันนึงนะครับ
รถคันนั้นเด้ แล้ว
โทนี่ครับสวัสดีครับคุณมนัส พี่วินัทโควิดชานัดมา ไปลำด้วยกันครับผม น้องโอ๊ตแอดมินโอ๊ต พี่พารัตก็ส่งรูปหัวใจลงบล็อกให้ครับ3 ดวงครับ คุณ
ก็ยังเขา
ดุ ดาวทุกวัน ส่งรูปหัวใจพลังบวกให้ครับคุณมาครับ
อ๋อตาขี่จักรยานไฟฟ้า
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แอดมินแมวอาร์นะครับผม โอ้โทรศัพท์อีกเครื่อง อยู่ไง ป้าพรทิพย์อีกหนึ่งความฝันครับผม
ครับผมตอนนี้ลุงก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ น้องใบบุญก็ มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็
ป้าพรทิพย์อย่าท้อใต้ดินยังทัน <laughs> อืม
สมบูรณ์นะครับผมตอนนี้ลุงก็เดินออกมา ดูรถอีกคันหนึ่งนะครับผมพ่อแม่พี่น้องดูรถอีกคันหนึ่ง
เอารถเข้านะครับผม
ที่ จะเอาเข้าบ้านนะครับ
แล้วก็ขยับขยับขยับ
เอารถอีก คันหนึ่งเพื่อจะเอาเข้าบ้านนะครับ ต้องมาดูนะครับเอาไปเอากุญแจมาแล้วครับเมื่อกี้นี้ก็ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วก็
เดี๋ยวจะเอาปิกอัพเข้าบ้าน
เพื่อจะเตรียมตัวเอาเข้าบ้านแล้วนะครับ
นะ
ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะกลับมาถึง
แล้วมาแล้ว
ลุงก็ถามมากี่โมง
5:30
5 โมงเย็นเหรอ
ไม่มาถึงไหนถึงนี่นะ
เออลุงก็ถามอยู่งั้นมาถึงกี่โมงครับ
5 โมง
5 โมงครึ่ง
มาถึงกี่โมงนะครับ
5โมงกว่า
มาถึงว่า
5 โมงกว่า
ลุงพันธุ์
ทำไม
มาถึง
ผมถึงถามพี่ยูทูบเบอร์ว่าจริงใจกับ
กับวีออสนะครับผมมาถึงกี่โมงนะครับ
ทนายสมเกียรติ
ลุงก็ถามวีออสนะครับแล้วก็ดูสภาพของรถนะครับผมว่า
คุณตามรู้ไหม
โอเคไหม ต้องได้ อะไรยังไงไหมนะครับผม
ถ้าพี่จริงใจกับน้องพี่ก็มาช่วย ก็เหมือนที่หมอหนุ่มช่วย
ก็ ดูอยู่นะครับ
กระดกกระดก
ไปวัดนะครับไปวัดมาแล้วก็ ลุงก็ มีของฝากจากวัดนะครับมาให้ ลุงนะครับผมพี่ไทยบ้านนอกก็นำมามอบให้ลุงนะครับ เป็น ของฝากจากวัดนะครับผม อันนี้มาดูความเรียบร้อยนะครับ มาดูความเรียบร้อย มีอะไรบ้างครับ ลุงพันธุ์ก็ อธิบาย พูดคุยกับ ลุงนะครับว่ามีอะไรบ้างไหม ที่ไป
อันนี้เป็นพระพุทธราช
เป็นรูปหอย
อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับแต่เป็นรูปหอยนะครับตอนนี้นะครับเอามาฝาก ลุงนะครับ
สวนอะไรนะพี่ไทยสวนอะไรนะ วัด
ป่าริมทานนะครับผม วัดป่าริมทาน วัดของพระอาจารย์แบนนะครับ ของวัดพระอาจารย์แบน
มันงงครับนึกว่ามีสวนอะไรเนี่ย วัดป่าริมทาน
ครับผม ลุงจะไปวัดป่าริมทานนะครับแล้วก็ไป กันเกือบทุกช่องนะครับผมเพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับพร้อม ลุงยิ้มเลยนะครับผมว่า ลุงพัน ล้างรถ ใหม่เอี่ยมเลย
ยักซี่
ไป
ไปแค่ส่ง ไปส่งแต่ไม่ได้เข้าด้วย เจ้าไรก็ไม่ได้ โทนสีชุดผมบอกแล้วใช่ไหม
ครับเหลืองขาว โทนเหลืองขาว โทนเหลืองสีเหลืองขาว
เสื้อเหลืองดำ
เสื้อเหลืองดำ
เสื้อเหลืองเกงดำพรุ่งนี้ไปวัดนะครับ พรุ่งนี้ไปวัดนะครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
อย่าใส่ตัวอื่นไปนะครับ
เกงดำ
ขาวดำไปเลย
อย่าใส่ตัวอื่นแบบสีอื่นไปนะครับ หมอลงโอเคไหมครับ
ผมเสื้อขาวที่ไป
ได้ครับได้เนี่ยขาวเนี่ย
เสื้อที่เป็นนาน
อย่างเงี้ยได้เนี่ย
เสื้อขาวพี่
ฟันได้
เสื้อโปรโมท
ได้
เสื้อแบบสวดมนต์ได้ไหมครับ
แบบไหนสวดมนต์
ที่เสื้อที่เราใส่สวดมนต์เสื้อขาวสีขาว
เพราะว่า
ใส่ไป
เป็นวัด เป็นสวนเป็นวัดป่า
ทำตาม
อ๋อพรุ่งนี้ลุงจะพาไปวัดนะครับ วัดป่าริมทานนะครับ วัดของพระอาจารย์แบนนะครับผม
ไลฟ์ทุกช่องก็
ขอ
ไม่ได้ไงปิดเสียงมันสิ
ขอโอกาสจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับ ผมได้เข้ามาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ